สาม. การทำสัญญาเช่าต่างตอบแทนยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดา ซึ่งสัญญาประเภทนี้นะคะ เป็นข้อตกลงเพิ่มเติมระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่า ซึ่งผู้เช่าจะต้องให้ค่าตอบแทนพิเศษนอกเหนือจากค่าเช่าให้แก่ผู้ให้เช่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ออมเช่าที่ดินเตยเพื่อปลูกต้นมะม่วงขาย แล้วทีนี้ออมกับเตย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ออมก็จะมาพูดเรื่องสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์มีกี่ประเภทนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ออมก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะคะ ค่ะ ตามที่ได้เกริ่นเมื่อสักครู่นะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยสามสิบแปด ได้แบ่งสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ไว้เป็น สาม ประเภทค่ะ คือ หนึ่ง สัญญาเช่าแบบไม่เกิน สาม ปีค่ะ คือการเช่าอสังหาริมทรัพย์แบบธรรมดานะคะ จะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือสัญญาเช่า แล้วก็มีการลงลายมือชื่อผู้รับผิดเป็นสำคัญค่ะ ถึงจะสามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้นะคะ สอง การทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์แบบเกินกว่า สาม ปีนะคะ คือเป็นการทำสัญญาเช่าที่จะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะ และหากไม่ได้ทำตามที่ได้กล่าวมา จะสามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้เพียงแค่ สาม ปีเท่านั้นนะคะ เกินกว่านั้นไม่สามารถฟ้องได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเปิดให้เช่าบ้าน เราให้เขาเช่า หก ปี แต่เราไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงาน เราก็จะสามารถฟ้องได้เพียงแค่ สาม ปี ส่วนเกินจากนั้นก็คือ สาม ปีหลังเนี่ยจะไม่สามารถฟ้องได้ค่ะ เพราะถือว่าเราไม่ทำตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ สาม การทำสัญญาเช่าต่างตอบแทนยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดา ซึ่งสัญญาประเภทนี้นะคะ เป็นข้อตกลงเพิ่มเติมระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่า ซึ่งผู้เช่าจะต้องให้ค่าตอบแทนพิเศษนอกเหนือจากค่าเช่าให้แก่ผู้ให้เช่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ออมเช่าที่ดินเตยเพื่อปลูกต้นมะม่วงขาย แล้วทีนี้ออมกับเตยทำสัญญาเพียงแค่ ยี่สิบ ปี แล้วทีนี้ออมก็เก็บเกี่ยวผลผลิตในที่ดินเตยขาย พอครบ ยี่สิบ ปีแล้ว ต้นมะม่วงนั้นก็จะตกไปเป็นของเตยค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่ให้เช่าที่ดินนะคะ การที่ออมยกต้นมะม่วงให้เตยนะคะ ก็เป็นการที่ให้สิ่งตอบแทนนอกเหนือจากที่ออมต้องให้ค่าเช่าเตยนะคะ ซึ่งสัญญาประเภทนี้นะคะ สามารถทำด้วยวาจาก็ได้ค่ะ ก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ค่ะ แต่ออมแนะนำว่าควรทำเป็นหนังสือจะครอบคลุมกว่านะคะ ค่ะสรุปนะคะ สัญญาเช่าก็แบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง คือสัญญาเช่าไม่เกินกว่า สาม ปี สอง สัญญาเช่าที่เกินกว่า สาม ปี สาม สัญญาเช่าต่างตอบแทนยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดาค่ะค่ะ ออมก็แนะนำให้เพื่อนๆทำตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้จะดีกว่านะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังค่ะ สำหรับคลิปนี้ออมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ เมื่อได้ความรู้แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีปัญหาสงสัยสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ จะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นและนัดวันเวลาในการปรึกษาให้ค่ะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าถ้าปรึกษากับทนายจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ท้ายนี้ออมก็ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy และ Law Talk ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ออมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ